มาเบิ่งวิธีแกะ หมึกสายแบบง่ายๆครับ นี่ บางคนเขาเจ้าว่า ปลาหมึกสายนี่ เอาขี้เอาหยังออกยากครับผมมาเบิ่งวิธีเด้อบัดเด้อ นี่ครับจั่งซี้เลย ง่ายๆ ปึ๊บ นี่ครับง่ายๆเลยครับผมฉีกออกสิครับ ฉีกออกสิ ปึ๊บ แล้วก็ปาดออกนะครับ นี่บีบออกสิเนาะนี่นี่ ปึ๊บ พลิกออกสิปาดแบบนี้นี่ ปึ๊บ นี่ครับผม ขี้มันอย่าให้แตกครับเอาออก เป็นก้อนง่ายๆครับจั่งสิกินได้หมดครับนี่ นี่ครับใสๆสะอาด ครับ ตามันก็ออกง่ายครับปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่ ง่ายๆครับผม ง่ายๆครับ วิธี เอาขี้หมึกสายออกนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ซื้อมาหลายโลครับจะเฮ็ดยำทะเลรวม อืมปาดง่ายๆเป็นชิ้นเป็นตอน นี่ครับ ปึ๊บ วิธีเอาออกเนาะ นี่ก็บ่งบอกมาบอกวิธีเอาขี้ออกครับ ขี้ปลาหมึกสายนี่ คนน่ะว่าเอาออกยากเด้ครับ อืมไผบ่รู้จักสูตรเอาออกนี่ครับยากอยู่ดอกครับ แตกมานี่เต็มดำเปื้อๆครับ กินนี่ขิวแซ่บ กินนี่บ่แซ่บครับ อืมวิธีเอาออก ก็แบบผมว่านี่ครับวิธีเอาออกครับง่ายๆ ปึ๊บ บีออกบัดทีนี้ ปึ๊บ นี่บีออก อย่าให้แตกเด็ดขาดมึงนี่ นี่ มึงนี่แตกเรียบร้อยเด้นี่ บ่ได้เด้ครับมึงนี่แตกบ่ได้การเลยเด้ครับ ที่ออกเสียบปึ๊บ นี่ก็เฮ็ดช้าๆให้เบิ่งนะครับ ยามนั้นก็สิเฮ็ดเร็วให้เบิ่งนี่เอาออกเลย นี่ส่วนที่กินได้หมด กินได้หมดครับ ตา ปึ๊บ ง่ายครับขนาดครับ มันนี่สิเฮ็ดเร็วเด้อบัดเด้อ มื้อนี้ก็ซื้อมาหลายโลครับ ปึ๊บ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  นี่ออกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บง่ายๆครับผม นี่คือเฮ็ดรวดเร็วเด้อบัด ปึ๊บเอาออก ใครอยากย่างอยากหยังนี่โอ้ยำสุดยอดง่ายๆนี่คือวิธีครับผู้ใดเอาออกง่ายนี่มาเบิ่งวิธีนี่โลดเอาออกง่ายครับ นี่ เอาออกง่ายง่าย ขี้ปลาหมึกสาย นี่ ปึ๊บ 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 อือหือ ง่ายๆแล้วก็สะอาดเลยครับ สะอาดเลย ง่ายๆครับ ง่ายๆใครว่าปลาหมึกสายเอาขี้ออกยากมาเบิ่งวิธีนี่เนาะ นี่ถ้าได้ความรู้กดแชร์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนให้หยังเบิ่งเด้อครับเด้อ อืม
แล้วง่ายบ่น้อ
นี่ปึ๊บ นี่ตัวนี้ไข่ตัวนี้ไข่ ตัวนี้ไข่เด้อนี่ ตัวนี้ไข่ครับ ตัวนี้ไข่นี่ปลาหมึกไข่ครับ ไข่ก็เอาไว้เฮากับปาดตะขี้ออก ปาดตะขี้ออกเนาะบ่ใช่ปัญหาครับปึ๊บ นี่ได้แล้วครับ ได้ถึงไข่อันนี้เอาขิม นี่ นี่เลยครับ นี่ นี่ไข่ ไข่ปลาหมึก นี่แหละครับ สูตรล้างปลาหมึกสายครับบ่มีหยังมากมายครับง่ายๆครับผม มาเบิ่งวิธีแม่เพิ่งนี่ปึ๊บตัวนี้ก็ไข่เด้นี่ ตัวนี้ไข่ครับ อันขาวๆนี่บ่ต้องเอาออก เอาแต่ขี้มันออกนี่ขี้มันปิดมาปึ๊บ ปาดปึ๊บ นี่เอาออก อันนี้เอาออก แตกนี่สีดำปื้อๆเลยเด้นี่ อืมมื้อนี้ก็ปีใหม่นะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่สอง จัดไปยำทะเลรวม นี่เลยไข่เต็มท้องเลยนี่แล้วก็แมงกะพรุนครับทั้งกุ้งทั้งแมงกะพรุนมื้อนี้หลายอย่างกุ้งแมงกะพรุนเอามายำรวมกันแล้วก็ปลาหมึกกรอบนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมสิล้างแมงกะพรุนแล้วครับกับกุ้ง เพราะว่าเอาสูตรไอ้หมึกสายนี่มาให้เบิ่งเพราะว่าพระเจ้าว่ามันแกะยากถ้าขี้มันแตกนี่ดำปื้อๆครับถูกมือถูกหยังนี่ขิวเหม็นเลยครับเอาถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับผม